เมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดี หมี่โคราช ปราสาทหิน ดินด่านเกวียน สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน พบกับคุณครูการได้ในเช้าวันอังคารนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูการนะคะจะพาเด็กๆไปรู้จักกับผู้ว่าราชการจังหวัด เด็กๆทราบไหมคะว่าผู้ว่าราชการจังหวัดของเราชื่ออะไร มีหน้าที่ทำอะไร แล้วลองไปชมกันค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะคะ ชื่อนายวิเชียรจันทรโณทัยนะคะ คนนี้นะคะเคยเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วย้ายไปอยู่ที่จังหวัดอื่น ตอนนี้ได้ย้ายกลับมาเพื่อดูแลประชาชนในจังหวัดนครราชสีมานะคะ หน้าที่ของผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ คือหน้าที่คือการแก้ไขปัญหาต่างๆในจังหวัดนะคะ และก็การดูแลนะคะ ให้ความช่วยเหลือนะคะ ความเป็นอยู่ของประชากรที่อยู่ในจังหวัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาโควิด สิบเก้า หรือปัญหาน้ำท่วมขณะนี้นะคะ มีหลายอำเภอนะคะ ในจังหวัดนครราชสีมาที่เกิดน้ำท่วม ผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะไปช่วยให้ความช่วยเหลือดูแลและแก้ไขนะคะ กิจกรรมของเราวันนี้นะคะ ที่คุณครูการนำมาฝาก ให้เด็กๆดูภาพผู้ว่าราชการจังหวัดนะออกตรวจเยี่ยมทุ่งนาของชาวบ้าน แล้วฝึกเขียนตัวอักษรตัว อาร์ และอ่านออกเสียงคำศัพท์ เรามาอ่านออกเสียงคำศัพท์กันนะคะ R L L I rice ข้าว L I rice ข้าว R L O road ถนน L O road ถนน R L Ed red สีแดง L Ed red สีแดง เมื่อเด็กๆอ่านคำศัพท์แล้วนะคะ ให้เด็กๆฝึกเขียนตามรอยประตัว R นะคะ ต่อไปนะคะ ภาพนี้นะคะ เด็กๆเขียนสัญลักษณ์ในช่องสี่เหลี่ยม ให้ตรงกับภาพที่กำหนด อ่าเรามาดูบุคคลนะคะ มีบุคคลทั้งหมดสามคนที่อยู่ด้านบน คนแรกเลยคือผู้ว่าราชการจังหวัดสัญลักษณ์คือรูปสี่เหลี่ยม คนที่สองนะคะ คือนายอำเภอสัญลักษณ์คือรูปสวงกลมนะคะ และคนสุดท้ายนะคะ คือกำนันนะคะ สัญลักษณ์คือรูปสามเหลี่ยม ทีนี้เด็กมาดูตารางในช่องแรกนะคะ ช่องแรกนะคะจะเป็นนายอำเภอนะคะ สัญลักษณ์ของนายอำเภอคือรูปวงกลม สัญลักษณ์ของกำนันนะคะ คือรูปสามเหลี่ยม และคนสุดท้ายคือผู้ว่าราชการจังหวัดสัญลักษณ์คือรูปสี่เหลี่ยม เด็กๆเขียนสวยๆนะคะอ่าเสร็จแล้วให้เด็กๆดูข้อที่เหลือนะคะ ฝึกการสังเกตนะคะ อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยประตัวรอเรือ เริ่มจากการเขียนหัวนะคะ กลมลากขึ้นไปโค้ง พยัญชนะตัวรอเรือนะคะ ตัวนี้ไม่ยากนะคะ อีกหนึ่งกิจกรรมวันนี้เด็กๆดูภาพน้องโบไปเที่ยวประเพณียี่เป็งนะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ นับจำนวนแล้วเขียนผลบวกลงในช่องสี่เหลี่ยม ประเพณียี่เป็งนะคะ จะเป็นการปล่อยเหมือนโคมไฟนะคะ ขึ้นไปลอยบนท้องฟ้า ให้เด็กๆนับดูในช่องแรกนะคะ ช่องที่หนึ่งมีจำนวนเท่าไหร่ นับเสร็จแล้วใส่ในช่องสี่เหลี่ยม ต่อไปดูช่องที่สอง มีจำนวนเท่าไหร่ใส่ลงไปในช่องสี่เหลี่ยม แล้วนำมารวมกันใส่ผลลัพธ์ด้านหลังนะคะ อันนี้เด็กๆทำบ่อยแล้วไม่ยากนะคะ กิจกรรมของเรานะคะ วันนี้มีทั้งหมดสี่กิจกรรมนะคะ เดี๋ยวพบกับคุณครูการได้ในในวันพรุ่งนี้นะคะ วันพุธ วันนี้ครูลา